อุปกรณ์ในการกินของเราทำไมมันต่างกันจังเลย นมสตรอเบอรี่ที่มีความซ่า อืม เอา เอา
อื้อหือ
อื ม
ดู
อืม แตงโมอร่อย one two three สวัสดีค่ะทุกคันกลับมาพบกับโบอีกแล้วจ้า
สวัสดีคร บ
มาเห็นการตั้งโต๊ะตั้งวงแบบนี้ก็คือรู้เลยว่าเราต้องมารีวิวของกินแน่นอน วันนี้นะคะทุกคนโบจะมาทำ ขนมหวานของเกาหลีให้พี่วอมชิมดู ซึ่งมันเป็นไวรัลใน TikTok ตอนนี้เลย ชื่อเขาชื่อว่าซูบักฮวาแชนะคะทุกคนหรือเรียกสั้นๆว่าฮวาแชนั่นเองเป็นขนมหวาน สุดฮิตที่กินง่ายๆทำกินง่ายๆของเกาหลีเนาะทุกคนเนาะ
จะหวานจริงๆเหรอ
น่าจะหวานแหละดูจากแบบว่าวัตถุดิบที่อยู่ตรงหน้าของเรานี่น่าจะหวานอ่ะส่วนผสมของเขาก็จะมีนมสตรอเบอรี่แล้วก็สไปซ์เลยที่เป็นเมนหลักนะคะทุกคนแล้วก็จะใส่ เป็นเยลลี่สีแดงแล้วก็ ผลไม้ต่างๆแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาต้องมีสตรอเบอรี่ด้วยแต่ว่า
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่ฤดูกาล
ช่วงที่เราหาโบพยายามพลิกแผ่นดินหาแล้วโบไม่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 เจอสตรอเบอรี่เลย
แถว แถวนี้ไม่มีสตรอเบอรี่เลย
เราไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ผลไม้ตามที่เรามีนะคะทุกคนก็จะมี แตงโม กล้วยหอมแล้วก็แอปเปิล องุ่นแดงแล้วก็บลูเบอรี่
อ๋อเชอร์รี่ที่เราไม่ได้ซื้อ
นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนโอเค มาลงมือทำกันเลยดีกว่าเริ่มจาก
เอานี้ลงก่อนมา
ใส่อันนี้ก่อน ใส่นมกับสไปซ์ก่อน
หมดเลยปะ หมดเลยไหม
ซื้อ อุ้ยจะเป็นอย่างไรละสูบัดทีนี้คือฟดจอดๆอยู่
มิกกันตั้งแต่ลงไปเลย
เออหมดเลยก็ได้
อ้าวว่าไม่ได้ ไม่ไม่หมดอะ
โอเค แล้วก็ ใส่เป็น เจลลี่สีแดง ยี่ห้อไหนก็ได้นะทุกคนนะเป็นปีโป้ปีเปอร์ก็ว่าไป
นั่นนั่นคือตัดแล้ว
ใช่ ฮาวาแชร์จริงๆนะเหมือนแชร์ทุกอย่างเลย ลงไปในนี้ เลย ว้าวแล้วก็ใส่ผลไม้ที่มีลงไปเลยค่ะ
มันจะล้นไหมอ่ะ
เอาช้อนมา
เบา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 
ฮึบ
ไม่เบา
ฮึบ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  ฮึบฮึบอู้กระเด็นกระดอนเบิร์ดบาททีนี้
ใส่สัก
เราอาจจะใส่ไม่หมดนะ
ใส่หมดไม่ได้มันเต็ม
เออ แต่ว่าใส่ครบแล้วกัน เน้นใส่ครบแล้วกันนะ อ่ะ ต่อไปก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำแข็ง
เออ ใส่น้ำแข็งลงไปนะทุกคน น้ำแข็งอ่ะบัวแนะนำว่าเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งบด
เต็ม เกล็ด
จะดีกว่าน้ำแข็งเกล็ดอะไรอย่างเงี้ย มันจะอร่อยกว่า โอ้ตายละ เอาคนคนคนเลคนเลให้เข้ากันก่อน ดูแบบว่าอุปกรณ์ในการกินของเราทำไมมันต่างกันจังเลย อันนี้เขาเรียกว่าช้อนกินของหวานนะทุกคน <laughs> ของพี่บอมอะ
บวก
บ่วงภาษาอีสานแปลว่าช้อนสั้นช้อนชนิดนี้คนอีสานมักจะนิยมใช้สำหรับตักแกงหรืออาหารที่เป็นน้ำ
บ่วงตักแกงเวอร์
เริ่มเลยได้ไหม
เริ่มเลย ชิมแล้วนะ
ต้องชิมชิมน้ำก่อนเพราะว่าใครจะรู้สสไปผสมนมสตรอเบอรี่มันเป็นยังไงฝาดฝาดดี
เดี๋ยวนะ มันคือรสชาติแบบว่า นมสตรอเบอรี่แต่ว่า
มีความซ่า
มีความซ่า เออ
ความหวานของนมสตรอเบอรี่ก็จะ drop ลงแต่ทดแทนมาด้วยความความซ่า
ความซ่า แปลกดีนะ อ่ะ มาชิมผลไม้กันดีกว่า
เริ่มจากแอปเปิลแล้วกัน
แอปเปิลก็ได้ อืม อืม
แปลกๆดี
เออ มันมีความซ่านะพี่บอกเนาะ
อืม
มันเหมือนที่ว่าเรากินของหวานปกติ
แปลก
แต่ว่ามันมีความซ่าในผลไม้เพิ่มขึ้นอ่ะ มันมีความสดชื่นอ่ะทุกคน เออ นั่นแหละ เอากล้วยนะ ลองกล้วยดูนะ
ๆกลัวมันจมน้ำ
อ่ะ อืม เอา เอา
มันเหมือนไอติมอะ
อืม กล้วยมันก็มีความซ่าทุกคน คือแบบความซ่าของสไปซ์อ่ะ มันไปแทรกซึมในผลไม้เข้าไปอ่ะ ในเนื้อของผลไม้อ่ะ บอกว่าแตงโมต้องแบบว่าเลิศแน่เลยอ่ะ ขอแตงโมได้ปะ เจอมันติดแอปเปิลขึ้นมาด้วย
ดูสี
วึบเป็นไง
ซ่าซ่าข้างในเลย
อืม อืม
ต้องต้องเบิ้ลแตงโมนะ
อืม แตงโมอร่อย แตงโมซ่ามาก ทุกคนแตงโมอร่อยมาก
มัน มันอร่อยแบบแปลก
เออใช่มันอร่อยทุกคนแต่อร่อยแบบแปลกๆอ่ะมันเหมาะกับการการเป็นแบบว่า เป็นขนม เขาเรียกขนมเรื่องอะไรดีวะเป็นของหวานของกินเล่นที่กิน
ๆของกวาน
ในหน้าร้อนอ่ะ
ของกวานแล้วนะฮะ
ของหวานของหวานที่กินเล่นในช่วงหน้าร้อนอ่ะ
ที่ที่ที่โบตัดโบตัด
อ่ะ ตัดแล้วนะ
ตัดแล้วเหรอ
อืม จังนะมันจังนะบาทสิ ช้อนเธอมันไม่แมทเลยวะ
ไม่เป็นไร
ช้อนเธอมันไม่อันยองฮาเซโยเลยจัง
ยังมีความซ่า
อืม มันมีความซ่าทุกอย่างเลยอะทุกคน แปลกมาก อร่อยแบบแปลกๆอะ อ่ะชิมองุ่นแดงก่อน
องุ่นอยู่ไหนไม่รู้ นี่ไง
เราน่าจะใส่น้ำเยอะไปแล้วเพราะว่ามันก็เลยหาไม่เจอ
อ่ะ
จัง องุ่นแดงนะจ๊ะ
โอ้ย
อืม อันนี้บูแปลกว่ะ
มันมันแปลกตรงไหนรู้ไหม เราเรากินสไปซ์เราไม่เคยเคี้ยวสไปซ์เลยอะ
องุ่นแดงบูว่ามันหวานไปอ่ะ
มันมันโดดเด่นของมัน
เออมันมันไม่เข้าเหมือนอันอื่นอ่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมัน เนื้อองุ่นอ่ะ มันไม่ซึมน้ำเหมือนเหมือนกล้วยเหมือนแอปเปิลเหมือน
เออ
เหมือนแตงโมอย่างเงี้ยน้ำมันซึมเข้าไปได้แต่เนื้อเนื้อองุ่นแบบ ทำไมมันไม่รับน้ำเข้าไป
เออใช่อ่ะเหลืออันนึงอีกอันนึง
อันนี้อันนี้น่าจะยิ่งไม่รับน้ำเลยเพราะเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปาดมัน
ขอชิมเป็น น่าจะรสชาติโดดเด่นเลยแหละ
สองลูกเลยเหรอ
เออเอา เอาจัง
อื้อหือ
อื มอ้า
โดดไม่ โดดไม่โดดไม่รู้เดี๋ยวดูหน้าเอาละกัน เป็นบลูเบอร์รี่ที่ อ่ะ
บทจะอธิบายรสชาติอย่างนี้
มะนาว
มันจะมีความหวานเข้าไปก่อนด้วยพอหวานสักพักแล้วมันจะซ่า พอซ่าปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้โหแบบ จ้วกเลยอะพอเคี้ยวองุ่นเข้าไปอะเออ
อ๋อ
เปรี้ยวมาก อืม แต่น้ำอร่อยอะ ซดน้ำอร่อยมากเลย
เป็นส่วนผสมให้แตงโมที่หนึ่ง
ไม่โบจะบอกว่าผลไม้ที่เราใช้มาใส่ในเนี้ยน่าจะเน้นเป็นผลไม้เนื้ออ่อนมากกว่าเนาะพี่บอมเนาะมันจะสามารถทำให้น้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อผลไม้ได้
ใช่ ถ้าปั่นเป็นเป็นเป็น mix berry นะ น่าจะอร่อยดี
เออใช่มันคือปั่นเป็น mix berry ได้เลยอะแต่ว่าเราเอามากินอย่างนี้แทนเออ
mix fruit ดิ อืม
เออมันก็เป็นเมนูกินเล่นได้เนาะเมนูที่แบบว่ามีผลไม้อะไรในตู้แล้วเราเอามาใส่ mix กินอะสดชื่น
แต่ส่วนส่วนตัวนะ
อ่ะฮะ
มีเครื่องปั่นปั่นดีกว่าฮะ
จะกินง่ายกว่าใช่ปะ
มันมันมันน่าจะเข้ากันมากกว่านี้
มันไม่ได้เคี้ยวไงอันนั้นมันดูดดูดแล้วกินน้ำเฉยๆไงแต่อันนี้แบบว่ามันได้มีความได้เคี้ยวไง
ไม่ อันนี้ดีกว่า ปั่นดีกว่า
จริงๆอ่ะเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่ฮิตตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ อ่า มันฮิตมาจากคลิปน้องๆวง บี ที เอส อ่ะน้องๆไม่ได้สิเรารุ่นเราคราวเดียวกัน
อืม
เออ บี ที เอส เขาทำเขาทำเมนูเนี้ยกินกันนั่นแหละ ก็เลยแบบว่า แฟนคลับหรือติ่งอย่างเงี้ยเขาก็เลยลองมาทำกินดูว่ามันอร่อยไหมเห็นแบบว่าเขากินกันแล้วบอกว่ามันเพลินมันจอยม่วนๆจอยๆดี อืมนั่นแหละจอยมันแหละกินไม่หยุดเลย จอยไหมจ๊ะ
งง
ด้วยความงงเราก็เลยต้องกินแบบว่าไม่ที่เรากินเพลินเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีความงง แล้วก็เลยเอ๊ะมันเป็นไงมันเอ๊ะเอ๊ะมันก็เลยต้องตัก
รสอะไรวะ
ชิมเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เออนั่นแหละ
อืม
ก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุใด มันกลับมันก็เลยกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน
ลองได้อยากรู้ลองได้ไม่ต้องทำชามใหญ่ขนาดนี้ก็ได้
เออนั่นแหละ ใช่ อันนี้ทำมาให้ดูเฉยๆ
ใช่
นี่ลงทุนซื้อชามใหม่เลยเนี่ย เพราะว่าที่บ้านมีแต่ว่า
อันเล็ก
จานแกงอะถ้วยแกงอะทุกคนเออนั่นแหละอ่ะประมาณนี้นะจ๊ะเมนูที่ทำกินเล่นง่ายๆเนาะเอออ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับฮวาแชร์ที่เราลองทำดูก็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 อร่อยดีเนาะกินกิน
ๆอร่อยแปลก
กินสดชื่นเอออร่อยแปลกทุกคนมันเป็นเมนูที่อร่อยแปลกมากใครอยากทำก็ไปลองทำดูนะคะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาหาทำอะไรให้ดูอีกอะไรอ่ะมันนี่เหรอ เราจะมาหาทำอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ใครจะรับผิดชอบเนี่ยชามเนี่ย
เข้าไปไอ้นั้นก็ได้ ช่องฟิต
เออ
แล้วก็เป็นเป็นไอติม
เอาไปทำไอติม
แทนนะ